เชิงปฏิบัติการครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เพื่อรับฟังรวมระดับจังหวัดเป็นการสรุปภาพรวมในระดับจังหวัด โดยมีผู้ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอเครือข่ายภาคประชาและเป็นขวัญกำลังใจของผู้เข้าร่วมประชุม
กับพรสัจบูรณ์ สมาชิกของอุดรธานีของเรานะครับ แล้วก็ว่าที่สสด้วยครับ อำเภอ ท่านหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเครือข่ายผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดติดภารกิจที่สำคัญเร่งทำแผนบูรณาการการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งเติมเต็มที่ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าแผนนี้เนี่ยมหาสารคามซึ่งทางจังหวัดได้มอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นท้องถิ่นของภาคประชาชนประชาสังคมการต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเอามารวมมหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งเป็นไว้นะครับนะแล้วก็จะวิเคราะห์ของแต่ละโครงการ ซึ่งเองก็ได้ให้ความสำคัญ กับแผนนี้นางบประมาณที่จะสรรให้ในปีงบประมาณต่อๆไป พวกเรามาในวันนี้เนี่ยก็ให้ช่วยกันแล้วก็ทางท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็พร้อมที่จะโอกาสได้นะครับ มากน้อยนี่ก็มีโอกาสนะครับ อยากจะให้ ความโครงการ แต่เมื่อโครงการที่บรรจุไว้ในแผนแล้วก็มีโอกาสนะครับช้า ครับ
พักเบรกดื่มกาแฟนะครับ ได้รับ10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วก็ตอนเวิร์กช็อปก็
ลงในฐานข้อมูลระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า GIS นะคะ การประชุมครั้งแรกที่จังหวัดเลยนะคะ ค่ะก็ ตัวที่อาจารย์จะนำเสนอจะมีทั้งรายละเอียดโครงการต่อให้ทาง GIS อธิบายต่อนะคะแล้วนะคะโครงการพัฒนาแหล่งน้ำแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือเป็นลักษณะจากข้างบนลงมาข้างล่าง แต่ทีนี้โครง